เดี๋ยว มันห้องมันรกมากครับ
เมื่อเธอคิดเหมือนกัน เออฉันยังไม่ได้เก็บกระเป๋าเลยอะ
เออหินหินฉันจะบอกว่าเธอเอานี้ไปกินอะไรอร่อยมันมีถั่วดาวอินคาอร่อยดีมากๆดีสุขภาพมากแต่เขาให้กินแค่วันละหกเม็ดอันนี้คือของสุขภาพที่ดีมากครับมีชาวบ้านให้มา Happiness is simple แต่เป็นอันนี้เป็นโกจิเบอร์รี่ มันคือเก๋ากี้ปะ
รู้จักไอ้เกาเจ้งอ่ะ
เก๋าเจ้ง นี่คือโกโก้ครับ แต่ว่าอันนี้ซื้อมาเองอยากจะบอกทุกคนว่าอันเนี้ยมันดีสุขภาพมาก ชื่อว่า Royal Jelly มันเป็นนมผึ้งรู้จักปะ
อืมรู้จัก
คืออะไรนมผึ้งคืออะไร
ก็ทำกับนมผึ้ง
อืม
ก็คือ
ไม่รู้จริง แล้วก็นี่คือถั่วเบญจรงค์คั่วกรอบเธอเอาไปกินอันนี้เธอเหมาะกับถั่ว
อืม
และนี่คือถุงเท้าของ Boys Men ที่ได้มาจากตอนไปถ่ายวาซาบิครับเขาให้เป็นที่ระลึกโดยการที่เขาให้เราใส่เขาอยู่ที่เท้าจะได้นึกถึงเขาตลอดเวลา ครับ แล้วก็ นี่เป็นตาของเขาเอาที่ปิดตาของ Boys Men อันนี้น่าจะเป็นคุณชุนสีเงิน
นามสกุลเขาเหรอ
ไม่
ชุนสีเงิน
เออเออ ถั่ว นี่เป็นถั่ว อะไรอันนี้เห็นชื่อถั่วอะไรนะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์เธอชอบกินเธอเอาไปฉันฉันกิน
มันมีหลายชื่อ
ฉันกินอัลมอนด์มากกว่า แต่ถ้าเธอมีอัลมอนด์เธอต้องเอามาแลก
<coughs> แลกด้วยอะไรวิญญาณ
แล้วก็ เฮ้ยตั้งแต่ฉันไปนาโกย่าฉันซื้อมาร์กหน้ามาฝากดีเอิร์ธเป็นของวันเกิดยังไม่ได้ให้ดีเอิร์ธเลยอ่ะนี่ฮะเขาบอกว่านี้ดีมาก ยังไม่ได้ให้เลยยังอยู่นี่อยู่เลย เดี๋ยวเขาบอกเนี่ยดีเพราะว่าเขาได้รับรางวัลคอสเม่แต่ว่าได้เกือบทุกอันเลย
ถึงทุกอันที่อยู่ในประเทศอะนะ
อะไรนะ
ทุกอันที่อยู่ในประเทศคือได้ได้รางวัลหมดเลยใช่ไหม
ไม่พูดเล่นมันไม่ได้ได้เยอะขนาดนั้น อันไหนที่ได้คือแสดงว่า แสดงว่าเชื่อใจน่าเชื่อใจนะ ตอนที่ Lazada มีโปรฉันซื้อนี่มาด้วย นี่ครับ เหลือเหลือพันห้าร้อยบาท ดูหน่อย
โอ้ยซื้อมาทำไมอ่ะ
เอาไว้กินไง แล้วก็นี่ครับอุ้ยมันออกได้ป่ะเธอ
หืม
อังน้ำองุ่นหมักยี่ห้อหนึ่งมันทำให้องุ่นหมักมันทำให้เรานอนหลับแต่ว่ายังเปิดกินไม่ได้เพราะว่าเปิดจุกไม่เป็น เออเธอเปิดเป็นป่ะเปิดให้หน่อยได้ป่ะ
เป็น
เธอเธอเปิดให้หน่อยดิฉัน
ต้องมีที่เปิดไง
มีมีฉันซื้อมาแล้วแต่ว่าฉันเปิดไม่เป็นอยู่ดี เปิดให้หน่อยดิเปิดให้หน่อยเดี๋ยวฉันกะจะคืนนี้จะได้นอนหลับเพราะคืนนี้ต้องนอนเร็วพรุ่งนี้ต้องบิน
อืม
เนี่ยฉันไม่รู้มันทำไงอ่ะ
เอาวางไว้ดิ
อันนี้ไปแม่ฮ่องสอนเป็นงาครับงาคั่วของของ ของ ของโครงการ สมสมเด็จพระราชินีอะไรสักอย่างครับโครงการของที่ช่วยเหลือคนที่นั่นนี่คือจมูกข้าวสาลีซื้อมาตุนไว้แต่มันใกล้หืนละ นี่ไม่ได้ให้ถั่วฟรีแล้วทำงานด้วย เออฉัน อันนี้ยังไม่ได้ศึกษาเลยครับมีชาวบ้านซื้อมาให้ชื่อเจลาตินเจลาตินมันช่วยอะไรอ่ะ
มันนานแล้วมั้ยเนี่ย
อะไรนะมันหืนเนาะ
ลมมันเข้า
เจลาตินมันช่วยเรื่องอะไรครับ
เขาเห็นได้ปะเนี่ย
ใคร ไม่ได้อย่าอย่าให้เห็นก็ได้
อืม สามเก้าเก้าเต๋
อะไรนะ เฮ้ยมีชาวบ้านซื้อนี่มาให้ด้วยฮะ ไม่ขอขอบอกนิดนึง ไวน์สรรพคุณของมันไวน์แดงอ่ะถ้ากินวันละหนึ่งแก้วมันช่วยในเรื่องของหัวใจ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยแล้วทำให้นอนหลับสบาย นะ ห่วยเหรอพูดได้ไม่เป็นไรเพราะฉันซื้อมาถูก <laughs> เพราะว่าตอนนั้นอ่ะฉันนอนไม่ค่อยหลับแล้วเขาบอกถ้ากินแล้วมันแค่แก้ววันละแก้วเดียวนะไม่ได้กินเอาแบบ เพื่อรื่นเริงนะเธอเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจ มันอยู่ที่การกินว่า
เห็ดหลินจืออันนี้ช่วยเรื่องอะไรไม่รู้อะ บำรุงร่างกายมาอันนี้แฟนชาวบ้านซื้อมาให้ครับ แล้วก็นี่ครับวิตามินซีแบบกินได้ทั้งปี ห้าร้อยเม็ดชาวบ้านก็ซื้อมาให้เหมือนกันขอบคุณครับ ต้องเอามือบังเดี๋ยวมองไม่เห็น แล้วฉันก็อยู่ในจุดไหนไม่รู้ที่ชาวบ้านก็ซื้อนี่มาให้ด้วยครับซินนามอน ไม่ได้ทำขนมด้วย เอาไว้ดมมันไม่หอมกินกับแอปเปิลแอปเปิลเขาพูดซินนามอนดี
อยากฟังเสียงไหม
อะไรนะ
ฟังเสียงไหม
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงป๊อก
เอออันนี้อันนี้ไม่ได้รีวิวเลยอุ้ย นี่ครับ
ได้ยินป่ะ
ได้ยิน ตรีพลาตรีพลา ซึ่งปกติเคยกินแต่เม็ดแต่ว่านี่มีชาวบ้านซื้อให้แบบเป็นเครื่องดื่มไม่รู้ดื่มยังไงก็เลยไม่ได้กินเลยครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ แล้วก็นี่ ไปดูนี่ก่อน ดอกทานตะวันมีคนซื้อมาให้เหมือนกันครับ แล้วก็นี่สามีจอมป่วนวีแบแบ แต่ไม่มีแพนด้า
มันมี มันมีสามตัวเลย
เคยมีเหรอ
อืม
แล้วก็นี่ไม่รู้ใครไม่รู้ไม่รู้เตหรือนิวแต่ว่าเก็บไป โอ้ยอันนี้อันนี้แนะนำอันนี้เป็นนิดเดียวครับ คือจะบอกว่าอันเนี้ย โอ้โหอร่อยมากๆเป็นขนมพม่า คือมันเป็นรสไข่เค็ม ขอร้องไม่ต้องกินเยอะก็ได้อยากให้ลองชิมคำหนึ่งแล้วบอกเลยว่ามัน อ่ะนิดเดียวนิดเดียวเราบอกอร่อยหรือเปล่านิดเดียวนิดเดียวคำเดียวก็ได้เป็นแบบไฮ potato chip อะ อร่อยปะ
ป่าปะเนี่ย
ปลาอะไรเค็มบอกไข่เค็ม salt salted egg
เผ็ดไป
เผ็ดเอา ไม่มีความเผ็ดเลยขออีกคำอีกคำหนึ่งทีคำหนึ่ง
เผ็ดจริง
เนี่ยครับมัน มันเป็นของที่อร่อยมากๆแต่ว่า แล้วก็นี่ครับมีคนชาวบ้านให้กระติบข้าวเหนียวมาเผื่อผมหุงข้าวเหนียวกินตอนไปแคมป์
ๆไปหุงที่ห้อง
และนี่ มีคนให้ไม่ใช่แค่น้ำผึ้งมีคนชาวบ้านให้มาเยอะมากขอบคุณครับผมกินทุกวันแต่ว่าอันนี้แปลกกว่าเพื่อนคือเป็นรังผึ้งเลยเป็นรวงผึ้งซึ่งตัวรวงผึ้งเองอ่ะมันมีประโยชน์ของมันด้วย ผมเคยอ่านแต่ผมลืมเดี๋ยวผมค่อยมาบอกใหม่แล้วกันแต่ว่ามันมีประโยชน์มากเหมือนกัน แต่ว่ากินแต่พอดีนะครับเพราะมันจะหวานเกิน น้ำผึ้งนี่เป็นอะไรกลูโคสล้วนปะ
อืมไม่แน่ใจ จำไม่ได้แล้ว
แต่ว่ามันเอาไปใช้ได้เลยร่างกายมันเอาไปใช้ได้น่าจะเป็นโมเลกุลเดี่ยวเอ้ยมันมันอะไรมันคู่แล้วมันอะไร มันเดี่ยวมันคู่มันมันคือกูกับกูเอ้ยกูกับอะไรอ่ะ นี่ครับ นี่แฟนคลับให้มาเหมือนกันชาวบ้านให้มาเป็นน้ำผึ้ง หมีเมียม สีทองอลามเลย นี่ครับให้ดูก่อนเปิดแล้ว
อืม
เออมองไม่เห็นใช่ไหมครับมันหนักไม่เป็นไร แต่ขอบคุณนะครับผมจะกิน อันนี้ชาวบ้านซื้อมาให้เหมือนกันครับเวลา เหมือนจะเป็นไข้อะไรเงี้ยหรือท้องเสียอะไรก็กินนี้ได้ฟ้าทลายโจร แต่ว่าถ้าเป็นหนักมากก็ไปหาหมอนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆก็กินเข้าไปฟ้าทลาย
ยาฟ้ารักพ่อปะ
อะไรนะ
ยาฟ้ารักพ่อปะ
พูดอะไรนะ
ยาฟ้ารักพ่อไหม
เฮ้ยพูดไม่ได้ อุ้ยควบคุมเลยไม่ได้สักอย่างเลย เธออันนี้มันเอาไว้ทำอะไรวะ
หืม
ช่วยดูหน่อยดิ
ไว้นวด
หรอนวดยังไงอ่ะ
ทุบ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 
เนี่ยทุกคนผมได้อันนี้มาแต่ไม่รู้มันเอาไปทำอะไรตอน
ทุบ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 
ผมเนี่ยเนี่ยผมชอบตัวนี้เพราะมันคือกริส แล้วอันนี้ชื่อแพนแพนปะ
อืมไม่แน่ใจ
แต่ไม่มีหมีขาวมีแค่สองตัว
ทำเพิ่งได้หมี่ขาวมาเมื่อกี้เนี่ย
อะไรนะ
เพิ่งได้หมี่ขาวมาเมื่อกี้เนี่ย
นี่ผมได้อีกอันหนึ่งอันนี้น่ารักมากๆกริสผมชอบกริสกริสกับบราวน์หน้าตาคล้ายๆกันปะ
มันก็คือหมี่เหมือนกันอะ กินเยอะไปแล้ว
นี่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 อุ๊ย
อืมอ
อุ๊ยี อุ๊ย